ทุกคนท่านนะ <coughs> มันจะมาทำประเทศ ทีละ ทันเลย เหมือนหน้าโทนเหมือนหน้าตาเหมือนหน้าบัตรเลยไปดูเลยเต้าเลย อันดับแรกไปเข้า ที่ บัตรที่อะไร เอาแต้มเฮีย เฮียนเลย ครับอุ้ย เอาที่ท่วมทาน เลย เลย ถอนไปถ่ายรูป ถ่ายรูปเลย โอเค ตามจุดที่ได้ขาย มันต้องเอาเทียนนะ ทำ หาเพิ่งทำบันทึก ที่หาหน้าตาดูประเทศ หน้า เอาอะไร หน้าตา หน้าตาดูนี่ เลย เอ้ยไม่ได้ หน้าตาดูนี่ หน้าเอาเปรี้ยว เอาด้านล่างเลย ไม่ใช่ โดดตรงนี้ได้ โดดตรงนี้ได้ เมื่อกี้โดดบันทึก โดดตรงนี้ได้เลย โดดตรงนี้ ล่าสุดได้เลย ต่อไปยังท้ายแปดเลย ขอให้ มา ดูประเทศ ได้เหมือนเดิมได้ตับหน้า เลย โอเค เสร็จแล้วเลยประเทศ ไทยตอนเลย เหมือนหน้าปาดเลย ดูที่เลยเราทำดูเลย